บทที่ 2724 ฉันตัดสินใจแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของเหออิงฉิว เฮอหงฉิงก็พูดอย่างไม่ลังเลว่า ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นหลังจากที่พ่อจัดการเรื่องที่บ้านเสร็จจะไปที่จินหลิงกับลูกนะเพื่อฟังคำสั่งจากคุณชายเย่ เฮออิงฉิวพยักหน้าถึงพ่อของตนจะอายุมากแล้วแต่ก็ถือว่าเป็นคนที่ฝึกฝนวิชาสูงสุดในตระกูลเหอ ถ้าเขาไม่ไปจินหลิงก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายให้คุณชายเย่ฟังอย่างไรหลังจากนั้นเธอก็ถามกับพ่อว่าพ่อคะจะทำยังไงกับตระกูลซูดีคะ เฮ่อหงฉิงได้บุกทะลวงเส้นลมปราณเส้นที่สี่สำเร็จแล้วกลายเป็นปรมาจารย์คนที่สองที่สามารถบุกทะลวงเส้นลมปราณที่สำเร็จในประวัติศาสตร์100 ปีของตระกูลเหอตอนนี้เขากำลังตื่นเต้นเมื่อได้ยินคำถามของเหออิงฉิวเขาจึงรีบเปลี่ยนการวางแผนของตระกูลเหอในอนาคตข้างหน้าใหม่เขาพูดขึ้นมาว่าในเมื่อคุณชายเย่ให้การเปลี่ยนแปลงนี้แก่เราถ้าอย่างนั้นพ่อจะหยุดการร่วมงานกับตระกูลซูอีกทั้งแบ่งเขตแดนกับตระกูลซูให้ชัดเจนหลังจากนั้นก็หาคนที่เหมาะสมไปรับใช้คุณชายเย่ที่จินหลิงพูดจบเขาก็พูดอย่างสะท้อนใจว่าคุณชายเย่ต้องการแค่ลูกกับคนของตระกูลเหอ10 คนเท่านั้นถ้าเป็นแบบนี้ผู้หญิงและคนแก่รวมถึงเด็กและคนอ่อนแอก็ไม่ต้องไปไกลจากบ้านเกิดพวกคนรุ่นหลังที่ฝึกฝนยังไม่ถึงไหนสามารถอยู่ฝึกฝนที่เมืองโมเฉิงต่อไป เมื่อพูดมาถึงตรงนี้เขาก็อดถอนหายใจไม่ได้ เอ้ย เมืองโมเฉิงเป็นธุรกิจที่บรรพบุรุษเหลือไว้พ่อไม่อยากปล่อยมันไปเลยจริงๆก่อนหน้านี้ตระกูลซูให้เราทั้งตระกูลลงใต้คฤหาสน์เก่าหลังนี้คงต้องปล่อยรกร้างเป็นแบบนี้มันก็ดีคนร้อยกว่าคนสามารถทำงานที่เมืองโมเฉิงได้ต่อไป เหออิงฉิวพยักหน้าแล้วก็นึกอะไรขึ้นมาได้จึงเอ่ยปากพูดขึ้นมาว่า พ่อหนูขอปรึกษาเรื่องนึงค่ะเฮ่อหงเฉิงรีบพูดขึ้นมาว่าลูกพูดมาเลยเฮ่ออิงฉิวกล่าวว่าการไปจิ้นหลิงครั้งนี้ไม่ต้องพิจารณาพี่ใหญ่แล้ว ถึงแม้ว่าระดับการฝึกฝนของเขาจะไม่เลวแต่ความคิดและจิตใจของเขาก็ปล่อยให้มันสิ้นเปลืองไปโดยไม่ใช้กับด้านนี้อย่าให้เขาเข้าใกล้คุณชายเย่ดีกว่าลูกชายของเขาทั้งสองคนก็เหมือนกันใช่เฮ่อหงชิงพยักหน้าอย่างจริงจังพี่ใหญ่ของลูกก็คิดแต่จะหาเงินครั้งนี้ซูอ่านสุนมาพร้อมกับเช็ค1,000 ล้านไม่รู้ว่าเขาดีใจขนาดไหน มันน่าผิดหวังจริงๆ พูดจบเขาก็ถอนหายใจกล่าวว่า เดิมทีพ่อคิดว่า100 ปีหลังจากนี้อยากจะมอบตระกูลเหอให้กับเขา แต่หลังจากสังเกตมาหลายปีนี้พี่ใหญ่ของลูกไม่ใช่ตัวเลือกที่ดี เฮออิงฉิวพูดขึ้นมาว่า พ่อคะ เรื่องพวกนี้พ่อไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ จากที่หนูดูตระกูลเหอมี 20 ปีข้างหน้าตระกูลเหอจะรุ่งเรืองภายใต้การปกครองของคุณพ่อสำหรับการเลือกผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำในอนาคต ตอนนี้พ่ออย่าเพิ่งเป็นห่วงเลย มีพ่อออกนั่งบัญชาการรักษาการด้วยตัวเอง ประกอบกับการมีหนุนหลังจากคุณชายเย่ อนาคต 20 ปีข้างหน้า ตระกูลเหอจะต้องมีคนรุ่นใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน และจะต้องมีผู้นำตระกูลที่เหมาะสมอย่างแน่นอน เฮ่อหงเฉิงได้ยินแบบนั้นจึงรู้สึกดีใจมากๆ พยักหน้าเบาๆ มีความคาดหวังตระกูลเหอในอนาคตมากขึ้น แต่เมื่อนึกถึงสูรัวลีเขาก็อดถอนหายใจไม่ได้ ถ้ารัวลีอยู่ก็ดีสินะ เมื่อมองดูทั้งตระกูลเหอ พี่ใหญ่ของลูกมุ่งมั่นเพื่อความสุขภายนอก พี่รองของลูกก็มีความสามารถทั่วไป แต่สถานการณ์ของลูกก็ค่อนข้างพิเศษ คนรุ่นใหม่ไม่มีความทะเยอทะยาน มีความสามารถเด็ดขาด คนที่มีลักษณะเหมือนผู้นำจริงๆกับมีแค่รัวลีคนเดียว ทั้งตระกูลเหอ หาคนที่เหมาะสมจะเป็นผู้นำตระกูลเหอคนที่สองไม่ได้อีกแล้ว เฮออิงฉิวรู้สึกดีใจ พ่อคะ รั่วหลีเป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยังเป็นคนแซ่อื่นอีกด้วย ถึงเธอจะอยู่ที่นี่ให้เธอเป็นผู้นำตระกูล จะไม่มีใครพอใจเยอะมากเลยนะคะ ไม่พอใจ เฮ่อหงเฉิงหัวเราะอย่างเย้ยหยันและพูดว่า ดูถ้าคนเป็นแม่อย่างลูกจะไม่เข้าใจรัวลีดีพอ จากลักษณะนิสัยของรัวลีในครอบครัวนี้ถึงใครจะไม่พอใจก็ไม่มีประโยชน์หรอก เธอจะต้องหักหนามออกจากบนตัวของมันจนสะอาดจนหมด ถึงจะเป็นพี่ใหญ่ของลูกก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของรัวลีหรอก บทที่ 2725 เมื่อเหออิงฉิวนึกถึงรั่วลีตอนที่อยู่ที่ญี่ปุ่น เรื่องที่ล้างโคตรตระกูลมัตสึโมโตะจึงอดที่จะถอนหายใจไม่ได้ รั่วหลีเด็กคนนี้ก่อนหน้านี้ทำเรื่องที่โหดร้ายเกินไป เรื่องนี้ต้องโทษตระกูลซูที่เห็นเธอเป็นมีดดาบสะสมแรงอาฆาตมากเกินไป ใช่ เฮ่อหงเฉิงถอนหายใจ ไม่พูดเรื่องพวกนี้แล้ว อิงฉิว พ่อรู้ดีว่าลูกไม่อยากปล่อยรัวลีไป พ่อเลือกคนรุ่นใหม่จากตระกูลมาบางส่วน และให้พวกเขามารวมตัวกัน 3-5 คน ผลัดกันออกไปตามหาเบาะแสของรัวลี ลูกคิดยังไง เฮ่ออิงฉิวลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นมาว่า พ่อคะ ช่างมันเถอะค่ะ เราไปพบคุณชายเย่ที่จิ้นหลิงดีกว่า เรื่องตามหารั่วหลีพักไว้ก่อนได้ไหมคะ มีหลายครั้งเฮออิงฉิวแทบจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ อยากจะนำเรื่องของรั่วหลีลูกสาวพูดกับพ่อ 1. เพื่อให้พ่อหมดห่วง 2. เพื่อให้พ่อดีใจ สิ่งที่สำคัญมากกว่านี้ก็คือถ้าอนาคตข้างหน้าพ่ออยากให้รั่วหลีสืบทอดตระกูล แน่นอนว่าคนเป็นแม่อย่างเธอยินดีมาก ถ้าคุณท่านรู้ถึงสถานการณ์ตอนนี้ของรั่วหลีจะได้เตรียมการเอาไว้ แต่ว่าในตอนที่ทุกคำพูดมาถึงปาก เธอก็ต้องกลืนมันกลับไป เธอรู้สึกว่า ในเมื่อรับปากกับคุณชายเย่จะปิดเป็นความลับ ถึงจะเป็นพ่อแท้ๆของตนก็ไม่สามารถละเว้นได้ ไม่อย่างนั้นเธอจะมีความซื่อสัตย์อะไรอีก เธอคิดว่ารอดูคุณท่านไปจินหลิง จากนั้นค่อยๆให้คุณชายเย่ทำความคุ้นเคยกับคุณท่าน เขาอาจจะอนุญาตให้รั่วหลีพบกับคุณท่านก็เป็นไปได้ เฮ่อหงเฉิงที่อยู่ข้างๆไม่ได้คิดอะไรมาก เขามองดูเวลาและพูดขึ้นมาว่า ไปกันเถอะ ไปหาซูอ่านสุน ใช้จังหวะนี้พูดให้รู้เรื่องเลยดีกว่า เฮ่ออิงชิวพยักหน้าและถามขึ้นมาว่า พ่อคะ ถ้าตระกูลซูโทษเรา พ่อจะทำยังไงคะ เฮ่อหงเฉิงพูดอย่างใจเย็น ตระกูลซูอยู่ในช่วงใช้คน แน่นอนว่าไม่มีทางมีเวลามาต่อกรกับเรา ยิ่งไปกว่านั้น ในเมื่อเรายืนอยู่ข้างคุณชายตระกูลเย่ ไม่ต้องห่วงเรื่องที่ตระกูลซูจะต่อกรกับเรา ถ้าคุณชายตระกูลเย่มีคำสั่งให้เราต่อกรกับตระกูลซู เราอาจจะฉีกหน้าตระกูลซูไปก่อน เนื่องจากต้องภักดีต่อนาย นี่คือกฎของยุทธภพ เฮ่ออิงชิวถอนหายใจและพูดว่า หนูเข้าใจค่ะพ่อ ในขณะที่กำลังพูด ด้านนอกห้องหนังสือก็มีคนเคาะประตู เฮ่อหงเฉิงพูดมาประโยคหนึ่ง เข้ามา เฮ่ออิงฉวนผลักประตูเข้ามาและมองไปที่เฮ่ออิงชิวอย่างระแวดระวัง พูดกับเฮ่อหงเฉิงว่า พ่อครับ พ่อยังพูดไม่จบอีกเหรอ พ่อบ้านซูตื่นแล้วกำลังทานอาหารเช้า เขาบอกว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับพ่อครับ เฮ่อหงเฉิงพยักหน้า พอดีเลย พ่อมีเรื่องสำคัญจะคุยกับเขา ไปกันเถอะ เฮ่ออิงฉวนรู้สึกเอะใจ เขาแอบคิดในใจว่า เรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญอะไร คงไม่ได้พูดคุยไปกับเฮ่ออิงชิวแป๊บเดียวแล้วกลับคำหรอกนะ นี่มัน 2,000 ล้านต่อปีเลยนะ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงรีบลองถามพ่อว่า พ่อครับ มีเรื่องอะไรจะคุยกับพ่อบ้านตระกูลซูหรอครับ การร่วมงานคงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ เฮ่อหงเฉิงเหลือบตามองเขา เมื่อเห็นว่าลูกชายคนโตของตัวเองมีสีหน้าประหม่ามาก ท่าทางราวกับเงิน 2,000 ล้านถูกทิ้งไป ในใจก็รู้สึกอดขยะแขยงไม่ได้ ต่างว่ากันว่าพ่อแม่เป็นเช่นไร ลูกก็เป็นเช่นนั้น ตนหลงไหลในศิลปะการต่อสู้มาตลอดทั้งชีวิต ไม่เคยโลภเรื่องความมั่งคั่ง ทำไมเขาถึงได้มีลูกแบบนี้ เมื่อคิดได้ดังนั้นเขาจึงพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่เป็นมิตรว่าทำไมแกเป็นห่วงว่าการร่วมงานจะเปลี่ยนงั้นเหรอ เฮออิงฉวนตกใจรีบพูดขึ้นมาว่าพ่อครับข้อเสนอที่ตระกูลซูมอบให้กับเราในครั้งนี้มันหายากมากเลยนะครับพ่ออย่าใจร้อนแล้วตัดสินใจทำเรื่องไร้เหตุผลนะครับ เฮ่อหงเฉิงทำเสียงเย็นชา การตัดสินใจไร้เหตุผลฉันจะพูดกับแกตรงๆก็แล้วกันฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ร่วมงานกับตระกูลซูฉันจะไปพูดคุยกับซูอานสุนเดี๋ยวนี้แหละ
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ